FC เนี่ยทดลองงานนะครับ แล้วเป็นยังไงนะครับเออดูนะครับส้นตีนของหน้าอีอีเทิงนะส้นตีนอีเทิงนะครับสิวขึ้นเต็มเลยไปหมดอ่ะเห็นไหมล่ะเมื่อก่อนมันมีสิวที่ไหนนะครับเออพอทดลองครีมนี้แล้วเข้าไปเป็นไงสิวเต็มไปหมดนะครับร้อนด้วยนะ นะครับมันร้อนนะครับลุงมงคลเคยใช้นะครับ นะเมื่อก่อนนะใครเอามาให้นะครับแม่วิไลนะครับนะแม่วิไลสั่งให้นะครับเออ นี่แหละครับ โอ้ร้อนนะครับมันร้อนนะครับส้นตีนร้อนหมดเลยนะครับนะ เออมันเป็นคอนเทนต์นะครับแต่มันเป็นคอนเทนต์ยังไงก็ช่างแต่เป็นคอนเทนต์แบบนี้นะครับ เอฟ ซี มันก็ไม่เข้าข้างใครสักคนนะครับถ้ามาในรูปแบบนี้นะ เอฟ ซี มันก็อยู่กลางๆอ่ะนะครับเออสนมอยนะครับมาแล้วมาแล้วนะครับว่า ซูก้าและหมาคู่ใจสวัสดีคลื่นเสียงนะครับเทพลีโอสิบนะครับโอ้นะครับเซาเทิร์นนะครับสวัสดีค่ะนะครับคุณเจนเจนนะครับสวัสดีค่ะจันสีออนไลน์นิวเทพลีโอสิบนะครับมาแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับเนาะไก่ เค เอฟ ซี นะครับสวัสดียามค่ำครับลุงมงคลและ เอฟ ซี รอบห้องครับเนาะสวัสดีนะครับขึ้นเสียงภาษาคุณนะครับจีเจนะครับอากาวอากดแล้วนะนะครับโอ้ว่า อากาวกดแล้วนะคะนะรู้จักไหมน้ำตาธุรกิจนะครับอภิสิทธิ์นะครับครีมช่างกิโลนะครับคุณตุ๊กนะครับนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะน้ำตาธุรกิจนะครับแต่ว่านะครับมันนะครับจะให้เขาไปสนับสนุนนะครับนะครับผลิตภัณฑ์ของมันนะเขาก็กลัวนะครับโอ้ยนะครับแม่จันสีออนไลน์นิวของลุงมาแล้วนะครับนะว่าอ่าอ่าฮิวนะครับนะโอ้นะครับแม่จันสีออนไลน์นิวมาแล้วนะครับสวัสดีนะครับเป็นยังไงนะครับอยู่นะครับอยู่ที่ไหนนะอ่าตูกีตูกีนะครับนะตูกี นะครับเป็นยังไงได้โซฟามาหรือยังแม่แม่จันสีนะครับ สนมอาลิเซ่สวัสดีค่ะช่วยอย่างหนูไปดูละกะหนูว่าละครนะนะครับว่าละครนะก็ไม่รู้นะครับเนาะถึงแม้มันจะเป็นละครแต่มันมันมันก็ฆ่ากันเองนะครับเป็นละครที่ฆ่ากันเองนะครับมันถ้าว่าเป็นละครแบบนี้นะครับถามว่านะครับ เอฟ ซี เขาจะ ไปยังไงนะครับ เอฟ ซี มันต้องแยกเป็นสองความคิดเห็นนะครับ เอฟ ซี หนึ่งนะครับของมุดฮีนะครับมันก็เข้าข้างมุดฮีอยู่ดีนะมุดฮีจะไปไหนมันก็ไปด้วยเห็นไหมล่ะนะครับส่วนในหมูตอนเนี่ย เอฟ ซี ที่เข้าข้างหมูตอนเนี่ยมันก็เป็น เอฟ ซี ของจำเลยนะครับ เห็นไหมล่ะมันแตกต่างกันนะนะครับแตกต่างกันนะเออนี่แหละครับเกิดสูงเมื่อไหร่ เอฟ ซี เขาอยู่อย่าไปสนใจเขาอะไรอย่างนี้นะครับนะเออเราก็นะครับอืมก็ก็คุยรักลุงไปนะครับแต่มันรักไม่ลงแล้วนะครับ เห็นไหมรักไม่ลงแล้วเพราะว่าไอ้หมูสามชั้นเนี่ยนะครับไอ้หมูสามชั้นเนี่ยมันนะครับใช้คำว่าจำเลยเนี่ยก็รู้เห็นนะครับรู้เห็นทั้งหมดอ่ะเพราะมันอยู่ใกล้อ่ะนะครับเรื่องที่เกิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะนะครับจำเลยรู้เห็นทั้งหมดนะครับถ้าลุงมงคลเนี่ยก็จะพูดง่ายๆนะครับแปลให้เลยนะครับหมายความว่าเขารู้เห็นกันทั้งหมดแล้วมึงอย่ามายุ่งอันนี้อย่างนี้เห็นไหมล่ะนะครับมึงจะคุยเรื่องอะไรของมึงก็คุยไป นะครับเออแค่นั้นแหละนะครับมึงจะคุยเรื่องอะไรของมึงก็คุยไปมึงอย่ามายุ่งในนะครับ YouTube ในหมู่บ้านกกอกนี้ นะครับเออกูดูแลอยู่นะครับไอ้พวกนี้ YouTube เราเนี่ยมันอยู่ใต้องตีนกูหมดแล้ว นะครับเออแต่ไอ้ไอ้หมูสามชั้นเนี่ยมันยังไม่รู้ตัวมันนะครับมันยังไม่รู้ตัวมันว่านะครับมันก็จะไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนี้แล้ว นะครับวันนี้เรานะก็ก็ถือว่านะก็ดูหมากัดสนุกดีนะครับนะครับมันกัดกันเองแล้วเห็นไหมล่ะนี่แหละเขาเรียกว่านะครับเวรกรรมย่อมคำสาบานว่ามันแสดงผลแล้วนะครับนะครับมันชิบหายตั้งแต่วงนอกเข้าวงในอ่ะ นะครับมันชิบหายตั้งแต่วงนอกเข้าวงใน นะครับนี่นะครับเดี๋ยว เอฟ ซี มันก็นะครับมันเริ่มไม่เข้าใจกันแล้วนะเนี่ย เอฟ ซี มันก็เริ่มไม่เข้าใจ เห็นไหมล่ะนั่นแหละแล้วอีกหน่อยนะครับไอ้หมูสามชั้นมันจะไม่อยู่ข้างในแล้วนะ นะครับมันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วไอ้มุทีมันจะกะมันจะควบคุมนะครับไอ้มุทีมันรู้นะครับมันโจมตีไอ้หมูสามชั้นเนี่ยนะครับมันโจมตีไอ้หมูสามชั้นนี่ก็เพื่ออะไรนะครับเพราะมันรู้อยู่แล้วว่ากฎของหมู่บ้านเนี่ย นะครับกฎที่เขาสร้างหมู่บ้านมันไม่ใช่กฎหมายนะครับเห็นไหมคุณผิดกฎอ่ะเหมือนกับบริษัทนะครับเหมือนกับบริษัทคุณผิดกฎนะครับมันมีอยู่สองตัวอยู่ข้างในเนี่ยนะนะครับเออนะครับได้ข่าวว่าไอ้โพตัวหนึ่งนะครับไอ้โพตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมที่เขาจะถีบออกกันเนี่ยนะครับเออที่มันนะครับก่อสร้างความวุ่นวายยุแยงตะแคงรั่วให้คนในหมู่บ้านเขาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ